แฟรี่แคร์บอดี้ช็อปผู้นำแห่งชุดปรับสรีระ
แฟรี่แคร์เรามีความสำเร็จทางด้านการแก้ปัญหาผิวพรรณอย่างดีเยี่ยมและก้าวต่อไปเราพร้อมที่จะช่วยคุณดูแลรูปร่างสัดส่วนของคุณสุภาพสตรีด้วยชุดปรับสรีระแบบมืออาชีพแฟรี่แคร์บอดี้ช็อปชุดปรับสรีระแฟรี่แคร์บอดี้ซักเซสความสำเร็จแห่งเรือนร่างที่คุณรู้สึกได้ตั้งแต่แรกที่คุณสัมผัสสวมใส่ง่ายไม่เจ็บไม่ระคายเคืองผลิตด้วยเส้นใยนาโนและเทคโนโลยีประกอบด้วยเส้นใยลอนก้าเสริมด้วยพาวเวอร์เน็ตออกแบบและตัดเย็บด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยตัดเย็บโดยช่างผู้ชำนาญงานหลากหลายเฉดสีสันให้เลือกสรรตามใจคุณกระดุมที่ใช้เป็นกระดุมพิเศษจะมีความแข็งแรงและทนทานลูกไม้หรูหราลิขสิทธิ์แฟรี่แคร์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมีความแข็งแรงคงทนชุดปรับสรีระแฟรี่แคร์ซักเซสผลิตด้วยเส้นใยพิเศษมีความยืดหยุ่นสูงระบายอากาศได้ดีท่านสุภาพสตรีที่ต้องการจัดรูปทรงที่หน้าอกช่วยให้หน้าอกกระชับและกลมมนงดงามชุดปรับสรีระแฟรี่แคร์บอดี้ซักเซสผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนด้วยผู้ชำนาญงานมากกว่า สามสิบ ปีจากประเทศญี่ปุ่นก่อนจะนำสินค้าสู่มือผู้บริโภคและมีการบริการหลังการขายปรับเปลี่ยนไซส์ให้พอดีกับท่านได้